สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ นี่สาวโคราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตำถั่วกินจ้า ลืมถ่ายตอนที่ใส่พริกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นไรเนาะจ้ะเนาะ ใส่พริกใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแล้วเรียบร้อยจ้ะ ก็มาตำเลยจ้ะทีนี้ ตำถั่วจ้ะแซ่บๆ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ จ้า เราก็มาปรุงเครื่องกันเลย ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาไมซ์นะคะ ของไมซ์จ้า ใส่ลงไปเลย สัก 2 ช้อนพอ น้ำปลานิดนึง มะนาวจ้ะ บีบเลยจ้ะ ก็ตำเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตำถั่วสาวโคราชเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศก็ไม่มีเลยจ้ะ ไม่เคยชอบ เทใส่จานเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ส้มตำของสาวโคราชสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ ตำถั่วยั่วๆจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้สาวโคราชก็ไม่มีอะไรมากมายคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คิดถึงกันไหมเนาะ ลงคลิปทุกวันก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้า กินตำถั่ว ยั่วๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายไหลแล้วจ้า มาจ้า ผักเครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรหลาย ผักบุ้งนาบ้านเองจะดีใจดีใจได้กินผักบุ้งนา ไอ้ชะอม แล้วก็ผักสลัดจ้ะ มาจ้ะ ไม่ร้องร่ำทำเพลงแล้วเด้อ ขออนุญาตใช้มือละ หิวแล้วจ้ะ โอ้ย ได้กินตำถั่วดีใจหลาย 14 ฝักเองพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 14 ฝักจ้ะ ผักชะอม โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชื่นใจ <laughs> ว่าจะซื้อหัวปลีมาตำนะจ๊ะ แพงโพด มาเลยแต่เด้อมากินด้วยกัน อร่อยครับ จักพริกกี่เม็ดบุ้ไม่ได้นับ เกิน20จ้ะ ผักบุ้งนา อร่อย เผ็ด เผ็ดคัก ถั่ว14ฟักพ่อพี่น้อง ชื่นใจจะได้กินผักบ้านเอง ชื่นใจมากเลย พ่อแม่พี่น้องได้แล้วกินข้าวกินน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ อร่อยทั้งเผ็ดคุณแม่ อร่อยคือผักบุ้งนาผักชะอมเนี่ยจ้ะ เผ็ด อร่อยจ้ะ เผ็ดครับ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ตัวป่วนก็ไม่สบายเลยจ้ะพ่อแม่น้อง ป่วยบ่อยคัก เผ็ด เผ็ดครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งอร่อยจ้ะ เผ็ดมากจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่น้อง โอเคค่ะ เผ็ดมาก สาวโคราชขอจบคลิปเพียงนี้นะจ๊ะเด้อ ฝากช่องเลยจ้า ฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้ะ เผ็ดหลาย